เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ
ซาปูตี้
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ Sunrise smoothie กันนะทุกคน
เอามะม่วงไปแช่ฟรีกันนะคะ
โอเคครับ ไม่เหลือแช่ freeze แล้วค่ะ
อันนี้ pine nut ทุกคนเขาเรียกว่าถั่วเม็ดสดมันๆคล้ายๆถั่วแล้วซึ่งมันเข้าได้ดีกับโยเกิร์ต
ป๊ามีลูกมือแล้วทุกคน ใช่
เออ นั่นแหละเมื่อกี้ได้แล้ว ลองกิน
เย็บ
เออตามมาละเอียด เอาไปเลยหนึ่งไลค์จากปะปี
นี้เราจะเอาไว้โรยตอนสุดท้ายนะครับอุ้ยเสียวฟัน มันยังไง โว้วหนึ่ง
เติมกล้วยนิดนึงนะทุกคนเพิ่มความหวานจริงไม่ต้องหมดก็ได้กล้วย
หมดเลย
เอาครึ่งเดียวพอ
ใส่แค่แบบ
เราจะเอาไปกินได้ไหม
ได
ได้ลูก้
โห ชอบกินเย็นๆโอ้
นี่ครับหาไปได้เลยครับ
แล้วเราก็จะใช้ดัชชี่กรีกสไตล์โยเกิร์ตแกฟีดมาแล้ว
ไหน โอ้เชอเดโอ้โอ้
มันเหนื่อยเกินไป เราเพิ่มลงไปนิดนึงนิดเดียวพอ เนียนมาก
โอ้ยเสร็จแล้ว น่ารักมากค่ะไม่
เอาเป็นเมนาน่า
ตาดาเย้เท่ไปอีกแบบนะทุกคน Sunrise Smoothie อืม อร่อยดีนะ
มันนัวๆนะมันมัน
นัวมากเลยอะ
คือมันหอมแบบหวานๆแบบมีมันๆของถั่ว
น่าจะเพิ่มกลิ่นวานิลา น่าจะแบบนัวมาก
ประเด็นคือเราไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเลย หวานแค่มะม่วงกับกล้วยแค่นั้นเอง
โอ้แก้วนี้ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเลยทุกคน
ไปไปดาม